สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง รับฟังอย่างไรให้ได้ผลงาน ผู้ฟังทุกท่านครับ มีผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ชอบที่จะพูดแทรกในระหว่างที่มีการสนทนา มีการพูดคุยกับผู้คน ดังนั้นครับเมื่อเราอยากจะได้ผลงานที่ดี การรับฟังจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในระหว่างที่ฟังเขาจึงรณรงค์ให้เราไม่พูดแทรก ต่อมาต้องไม่อวดรู้ จากนั้นครับคิดให้เป็น ต่อด้วยการวิเคราะห์ให้ได้ ยิ้มระหว่างที่ฟัง ตั้งคำถามได้สร้างสรรค์ มองเห็นแต่โอกาส ให้ผู้คนนั้นได้มีส่วนร่วม ระหว่างนั้นให้มีความจริงใจและก็ปรารถนาดี จับประเด็นได้ดีครับ มีการสื่อสารได้อย่างสร้างสรรค์ ผู้ที่ชอบรับฟังจะเป็นผู้คนที่ได้ข้อมูลดีๆอยู่ตลอดเวลา แนวคิด แรงบันดาลใจ โอกาสหรือช่องทางต่างๆเกิดขึ้นจากการเป็นผู้รับฟังนี่แหละครับ ฉะนั้นในฐานะของผู้คนที่ดำเนินชีวิตในฐานะไม่ว่าจะเป็นนักขาย นักขยาย ผู้โน้มน้าวผู้นำ ผู้บริหารนะครับ ผู้จัดการ ผู้นำชุมชน การที่เราต้องการมีผลงานดีในชุมชนของเราหน่วยงานของเราองค์กรของเราหรือตัวของเรานั้น สิ่งหนึ่งจะต้องมาจากการรับฟังให้มากพอนะครับ ฉะนั้นขอย้ำว่าผู้ที่ต้องการจะให้มีผลงานเข้ามาในชีวิต สิ่งต้องหลีกเลี่ยงตลอดเวลาคืออย่าพูดแทรกไม่อวดรู้คิดเป็นวิเคราะห์ได้ ยิ้มระหว่างฟังตั้งคำถามได้สร้างสรรค์มองเห็นแต่โอกาส ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมมีความจริงใจ มีความปรารถนาดี จับประเด็นได้ดี ต้องจับประเด็นเนี่ยแหละครับ ที่มันจะทำให้เรานั้นได้นำมาประสานนำมาต่อยอดก่อให้เกิดผลงานใหม่ที่ดี แล้วก็จะทำให้เราได้ไปต่ออย่างคนคุณภาพ และแน่นอนครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมา เราต้องมีพื้นฐาน ทักษะ ศิลปะของการเป็นผู้ถ่ายทอดหรือนักสื่อสารได้ดีอย่างสร้างสรรค์ครับ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ